สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดแพงไปไหมเจ้าของหอเก็บค่าไฟสองวันห้าร้อยบาทจากเหตุการณ์เมื่อคืนวันที่สี่พฤษภาคมที่ผ่านมาได้มีการเผยคลิปวิดีโอสั้นๆของผู้ใช้แอปพลิเคชัน TikTok รายหนึ่งที่มีผู้อาศัยในหอพักได้ออกมารวมตัวกันติดป้ายเรียกร้องเจ้าของที่พักแห่งหนึ่งซึ่งในป้ายได้ระบุว่าฝากบอกเจ้าที่กรุณารับสายด่วนติดต่อไม่ได้นะคะโดยผู้ใช้ TikTok รายนี้ยังได้ระบุข้อความอีกด้วยว่าเจ้าของหอไล่เราออกจากห้องเหตุผลคือเราโทรไปถามเรื่องค่าไฟว่าทำไมค่าไฟแพงจังตั้งห้าร้อยทั้งๆที่เราอยู่หอสองวันพร้อมกับได้ออกมาขอความเป็นธรรมซึ่งงานนี้ทำเอาผู้คนต่างเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันอย่างมากมายบางก็ให้แจ้งสายด่วนสคบ เรื่องการเก็บค่าน้ำค่าไฟบางรายก็บอกเจอเหมือนกันอยู่มาเจ็ดวันค่าไฟห้าร้อยเจ็ดสิบบาทแต่อีกฝั่งความคิดเห็นก็มองว่าขอดูสัญญาคู่ฉบับก่อนในสัญญาการเช่าจะมีรายละเอียดพร้อมกับขอหลักฐานและการจ่ายเงินของเราด้วยและต้องรอฟังความทั้งสองฝ่ายซึ่งอย่างไรก็ตามก็ต้องรอเจ้าของ TikTok รายนี้ได้ออกมาอธิบายให้ละเอียดกันอีกทีท่านผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวส์ขอบคุณครับ